สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ พร้อมกับโรงจอดรถนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะทุกท่าน ล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ มีพื้นที่เป็นสนามหญ้าด้านข้างบ้านด้วยนะคะ ที่ดินกว้างๆค่ะ ขนาด 2 งาน 89 ตารางวา อยู่ที่บ้านหนองมะนาว ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หลังนี้นะคะ ราคา 3,600,000 บาทค่ะทุกท่าน สามารถคุยเจรจาต่อรองได้นะคะ ตัวบ้านค่ะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีโรงจอดรถขนาดใหญ่ที่สามารถจอดได้หลายคันนะคะ ท่านใดสนใจหรือถูกใจนะคะ ท่านนัดหมายเข้าชมแปลงจริงได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ตัวบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมากค่ะ และถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ เหมือนบ้านใหม่เลยค่ะทุกท่าน สนใจไปชมแปลงจริงก่อนนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ ในวันนี้เจเคโนะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ